ไปต่อเฟสสองแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต จุลพันธ์ชี้เป็นไปได้อาจจ่าย ห้าพัน นายจุลพันธ์ รมช.คลังเผยลงทะเบียนแจกเงินดิจิทัลเฟสสองคาดยอดรับสิทธิ์ ยี่สิบหก ล้านคน ยอมรับมีโอกาสลดวงเงินเหลือ ห้าพัน บาทต่อคน เหตุต้องนำงบประมาณไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่น หวังเศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เล็งขยายเพดานศักยภาพไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด วันนี้ทางช่องก็จะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารจากมาตรการของทางภาครัฐ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่กลุ่มเปราะบางได้รับเงินหมื่นกัน ทางช่องก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะคะ แต่ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาหลายท่านว่า เฟสหนึ่งได้รับเงินแล้ว แล้วเฟสสองจะได้วันไหนแล้วได้เป็นเงินสดไหม จะได้เท่าไหร่ ซึ่งเมื่อวานนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็เผยถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ยืนยันว่าได้แน่นอนนะคะ แต่จะได้แบบไหน เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกัน แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดทางช่องก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารจากทางภาครัฐ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เผยถึงความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ตว่า ยืนยันว่าจะได้รับอย่างแน่นอนในรูปแบบดิจิทัลนะคะ ซึ่งมองประโยชน์ในสองมิติคือ การกระตุ้นเศรษฐกิจและการใช้ดิจิทัล ซึ่งจะมีประชาชนที่ต้องดูแลเหลือประมาณอีก ยี่สิบหก ล้านคนนะคะ โดยตัดความซับซ้อนจากกลุ่มเปราะบางที่เข้ามาลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์ไปแล้ว จากยอดลงทะเบียน สามสิบหก ล้านคนพบว่ามีความซ้ำซ้อนจากสิทธิ์ที่ได้รับในกลุ่มเปราะบาง สิบ ล้านคน ส่วนกลุ่มเปราะบางที่เหลืออีก สี่ ล้านคน ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วย ฉะนั้นจะเหลือประชาชนที่ต้องดูแลอีกประมาณ ยี่สิบหก ล้านคน บวกลบ รมช.คลังกล่าวว่าขณะที่ความคืบหน้าการเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสองจะต้องรอความชัดเจนจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดวันนะคะส่วนจะจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือ ห้าพัน บาทจะต้องดูความเหมาะสมเพราะการกระตุ้นเศรษฐกิจมีหลายมิติ การแจกเงินในเฟสสองยืนยันว่ายังเดินหน้าอย่างแน่นอนผ่านดิจิทัลแต่การจ่ายนั้นจะเป็นเท่าไหร่จะขอดูความเหมาะสมและการกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านอื่นๆประกอบด้วย ขณะที่การบริหารจัดการงบประมาณไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนายจุลพันธ์กล่าวไว้นะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางและผู้พิการที่เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นต้นไปนั้นรวมระยะเวลาแจกตามเลขบัตรประชาชน สี่ วันเชื่อว่าจะส่งผลต่อเศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยภายหลังการโอนเงินให้ประชาชนวันแรกพบว่าบรรยากาศในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนมีความคึกคักมากขึ้น ทั้งนี้หากประเมินทั้งโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่คาดว่าจะใช้เม็ดเงินรวมประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท แม้ว่าจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้เพิ่มมากขึ้นแต่ยังต่ำกว่าระดับศักยภาพที่มองไว้โดยมองว่าศักยภาพของไทยควรจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยต้องขยายเพดานศักยภาพของเราผ่านกลไกต่างๆเช่นการพัฒนาทักษะแรงงานปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมที่ต้องเดินคู่ขนาน อย่าพอใจกับตัวเลขศักยภาพเศรษฐกิจที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะศักยภาพของไทยควรจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสิ่งที่ทำได้แต่ต้องใช้เวลาและไม่ใช่เรื่องง่ายไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ในปีเดียว โดยรัฐบาลมีภาระหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนก็ต้องทำนายจุลพันธ์ได้กล่าวไว้ค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องได้นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้ามีการคืบหน้ายังไงเดี๋ยวทางช่องจะนำมารายงานทุกท่านให้เร็วที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ